มนกนะอากาสุกิ เจ้าไก่ชนแสงอุษา
ไก่สีรุ้งสุดเท่ปะทะไก่ไซตามะ ลุยเลยจ้า พลังเพลิงปะทะหมัด โอ้โหเฮ้ย น้ำปะทะไฟใครจะเป็นฝ่ายชนะอย่าพลังลูกเตะกับพลังคีบหาง อุ้ย เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันในตอนที่ หกสิบ กันแล้วนะครับผมแม่หายกันไปสักพักกันเลยทีเดียวนะสำหรับในวันนี้พี่ก็จะมาทำการเล่นเหล่าไก่ชนสุดเทพกันต่อ แล้วก็จะมาอัปเดตข่าวสารล่าสุดของเกมนี้กันด้วยนะ ซึ่งในตอนนี้ก็ได้มีการเพิ่มไก่ชนสุดเท่ตัวล่าสุดเข้ามา ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้ละมั้ง นั่นก็คือเจ้า Manok Na อากาซุกิ หรือว่าเจ้าไก่ชนแสงอุษา นั่นเองครับผม เราเคยสัมผัสเจ้าไก่จิ้งจอกเก้าหางไปแล้วใช่ไหม คราวนี้นี่ บอกเลยว่าโคตรเท่สุดๆ ไก่เพนหรือว่านางาโตะใช่ไหม ใครที่ได้ดูหรือว่าได้อ่านนารูโตะนี่จะรู้จักตัวละครตัวนี้กันดี เพราะว่ามีความเท่กันด้วย เป็นอดีตหัวหน้าของแสงอุษา ท่าทางจะมีความเก่งกาจไม่แพ้ไก่จิ้งจอกเก้าหางแน่นอน มีความสามารถอะไรนะเพนหกวิถีหรืออะไรเนี่ยแหละ พี่ก็จำไม่ค่อยได้นะอ่านเมื่อนานมาแล้ว สำหรับใครที่มีข้อมูลของเพนนะครับผม ยังไงก็สามารถลองคอมเมนต์บอกพี่กันได้นะ สำหรับในตอนนี้นี่เดี๋ยวเราก็มาเล่นกันต่อเลยดีกว่านะ อืมรอคอยอัปเดตกันไปก่อน อยู่กับเจ้าไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ สู้ธรรมดากันก่อนเพื่อน โอกาสชนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่เหลือง แม่ไม่เอ็นชาน มาขอกระทืบหน่อยเพื่อน ดีดนิ้ว ว้าว ทุบจมดิน โอ้โห จะบอกว่าเกมนี้นี่พี่ผ่านมาแบบว่าเกือบจะ สองหมื่น แมตช์กันแล้วนะ เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้นี่เราก็เอาไปสู้ออนไลน์กันนิดหนึ่ง นี่ไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชนะ สามสิบสอง แพ้ เจ็ด อู้ปะทะไก่ดำเลเวล สิบเจ็ด อืม โคตรท้าทายครับผม มาไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ดำ โอ้โห จะสังเกตได้ว่าตรงหัวไหล่นี่ ออร่าของเราทำให้ไอ้น้ำกลายเป็นแบบสีฟ้าฟ้าเฮ้ย ชึบอย่า ดีดคอหัก อื้อหือ วันพันแมน หมัดเดียวตายเหมือนกัน จะบอกว่าไก่ไซตามะของพี่นี่ เงินไม่พอเลยนะในการอัพใช้ตั้ง หมื่นสองพัน แล้วพี่มีประมาณ สามพัน กว่า มาใช้ให้หายคิดถึง สู้แคมเปญไปก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไก่ไซตามะหนึ่งหมัดปะทะเจ้า อุ้ย ไก่บาดเจ็บ เห็นด้านบนไหมทุกคน พี่สู้มา หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ครั้ง คิดดูว่าสู้มาเยอะขนาดไหน จัดไปเพื่อนจ้า ง้างหมัดต่อยคอหลุด เฮ้ย ตัวนี้ก็วันพันแมนของจริง ขอเจอตัวที่เลเวลไม่มากกว่าสิบได้ไหมนะ โอ้โห ยเลเวลหนึ่งไก่ไซตามะปะทะเจ้าไก่ภูเขาไฟโอ้โหตาเรืองแสงมาเฉียวคิดอะไรอยู่เลือดสองร้อยห้าสิบยังเอามาสู้อย่าต่อยหินผาให้กระจุย อุ้ยโทษทีนะอืมได้เงินบานตอนนี้นี่กลับมาเล่นไก่ Demon Fox กันบ้างสินี่เจ้าไก่ตัวนี้พร้อมจะลุยกับเจ้าไก่แสงอุษาอีกหน่อยจะมีไก่นารูโตะหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันโอกาสชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไก่จิ้งจอกเก้าหางปะทะไก่เขียวมากลืนพลังพร้อมจะพ่น อย่าเสียบพื้นพ่น เป็นผุยผงโอ้โหกระจอกเหลือเกินด่านธรรมดานี่แทบไม่ต้องไปสู้แล้วนะเราไปท้าทายด้วยการสู้ออนไลน์กันรัวๆดีกว่าปะทะไก่ไซตามะเลเวลสามอย่าร้องไปเลยนะเพื่อนนายแพ้แน่นอน อืมไม่พูดไม่จา จะต่อยหน้าอย่างเดียวเฮ้อ ดีที่ร่างกายแข็งแกร่งก็เลยไม่เป็นผุยผงขอเจอคู่ต่อสู้โหดๆกันหน่อยสิโอ้โหเจอคู่ต่อสู้แบบว่องไวรวดเร็วเหลือเกินอ้าวหูยไก่ Demon Fox ในการต่อสู้นี่ไม่เคยพ่ายแพ้เลยล่ะนี่ไก่ Demon Fox ปะทะไก่ซามูไร อุ้ยเลเวลสิบแปดเจ้าไก่จิ้งจอกเก้าหางปะทะไก่ซามูไรแม่นินจาปะทะซามูไรแกจงตายซะเถอะแม่อยากจะเป่าซามูไรให้เป็นผุยผงอ้จ้า กลายเป็นฝุ่นบนดวงจันทร์ <laughs> อย่าร้องไปเลยนะเพื่อนเปลี่ยนตัวเป็นไก่นักกล้ามกันบ้างเรียกได้ว่า มีสองตัวนี้นี่โคตรอุ่นใจเลยนะเดี๋ยวไซตามะเต็มเมื่อไหร่นี่บอกเลยว่าอาจจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดอู้ปะทะคนไทย ไม่ยอม <laughs> ไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะอืมไก่คนไทยไม่ยอมสวัสดีรู้จักฉันหรือเปล่าพี่อาติเองนะอย่า ดีดนิ้วอโจโทษด้วย อืมตอนนี้ก็กูดไฟเอาเฮ้ยกดไม่ทันแม่ก็เรียกได้ว่าโหดแล้วนะเลเวลยี่สิบไก่ไร้ขนตัวเมื่อกี้ add เพื่อนไว้ก่อนแม่คนไทยก็น่าจะเล่นเยอะอยู่นะเกมนี้แม่อยากจะให้อัปเดตมาไวๆโอ้โหเจอไก่ดำเลเวลยี่สิบเฮ้ยบังอาจมาว่าเรา ฮ่าฮ่าหัวเราะไปก่อน แม่หัวเราะทีหลังดังกว่า ตายซะพลังดีดก้อนหินโอ้โห แม่น่าจะเจอสักหมัดนะแกลองเอาไก่ภูเขาไฟมาเล่นกันบ้างสินี่ไก่ภูเขาไฟ ออกลุยเคยแพ้อยู่สองทีไก่ภูเขาไฟปะทะไก่นางเงือกพลังไก่ภูเขาไฟปะทะไก่นางเงือกน้ำปะทะไฟใครจะเป็นฝ่ายชนะพร้อมจะโดนหรือยัง อย่าพลังลูกเตะกับพลังคีบหางอุ้ยเตะอย่างแรงครับผม วโอ้โหสูสี เฮ้ยไม่ตายง่ายๆอื้อหือพ่นลงน้ำ <laughs> เรียบร้อยเหลือเลือดตั้งครึ่งคำขอของแฟนๆไก่เกมเมอร์กันบ้างสิคราวนี้จะแพ้หรือเปล่าไก่เกมเมอร์โทรศัพท์อุ้ยเจอตัวนี้เลเวลสิบหกอืมเรียกได้ว่าพลังนี่ท่าทางจะโหดเอาเรื่องเลยนะไก่เกมเมอร์ปะทะไก่ภูเขาไฟออร่าทองสวัสดีเพื่อนทักทายทุกคน I love you ด้วยนะอย่าโฮโลแกรมฝากสู้ด้วยโอ้ยเฮ้ยเกมเมอร์ก็ไม่ใช่ย่อยเอาเรื่องอยู่ครับผมแม่ชนะเกือบทุกแมตช์เปลี่ยนไปเรื่อยๆอีกไก่ซุบซิบเริ่มแบบว่าอ่อนลงเรื่อยๆไก่ที่เราใช้ถ้าเจอคนเก่งนี่จบเลยนะไก่ซุบซิบนินทาจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอืมพร้อมต่อสู้โอ้โห ไก่ซุบซิบปะทะซอมบี้เป็นคู่ที่อืมเหมาะกันหรือเปล่าวะเนี่ยไก่ซุบซิบนินทาปะทะไก่ซอมบี้สีเทาแม่กระซิบไปซอมบี้หูหนวกไม่ได้ยินหรือเปล่าพลังคลื่นเสียงบนกระทบหัวใจโอ้ยมึนงง มาจุ๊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 ว้ามึนงงไปเรื่อยๆซอมบี้ถึงกับกัดไม่เป็นโอ้โหยพลังโอ้หือลมปากสังหารตายซะดูหน้าทะเลน <laughs> แม่กลับมาเล่นไก่ตัวเดิมๆที่เราเคยเล่นนี่ก็น่าคิดถึงเหมือนกันนะแต่ละตัวนี่แต่ก่อนตัวนี้เป็นตัวที่เทพสุดๆเจ้านี่เคยเป็นตำนานตัวที่เก่งที่สุดแต่ตอนนี้นี่อืมจำไม่ได้ว่าตัวไหนเก่งที่สุดแล้วนะโอ้โห ปะทะไซตามะเลเวลยี่สิบไก่สีรุ้งสุดเท่ปะทะไก่ไซตามะอืมเลเวลเต็ม ลุยเลยจ้า พลังเพลิงปะทะหมัดโอ้โหเฮ้ย เอาเรื่องอยู่ เอ้าเสมอกันเฮ้ยเสมอกับตัวเลเวลยี่สิบไม่ธรรมดานะเนี่ยยังถือว่าเป็นตัวที่โคตรเก่งเหมือนเดิมดูสิคราวนี้จะเจอตัวไหนเอ่ยอุ้ยเจอไก่น้ำแข็งเลเวลยี่สิบมาแล้วจ้าสาริมานกปะทะไก่หิมะบิ๊กเบนหิมะตกสวัสดีเพื่อน อืม ไม่ยอมตอบไม่ยอมพูดคุยเอาพลังไฟไป ไฟปะทะน้ำแข็งอู้น้ำแข็งละลายโอ้โห เป็นผุยผงเรียบร้อยสุดยอดหิมะตกแม้กระทั่งตอนมาขึ้นเงินกลับไปที่ไก่เดมอนฟ็อกอ่า แล้วก็เปลี่ยนด่านจูราสสิกไม่เอา ลาวาละกันโอ้โห ปะทะอืมเจอคู่เดิมมาผมซามูไรอีกแล้ว เวลาใช้ไก่เดมอนฟ็อกเจอซามูไรทุกทีขอโทษด้วยเพื่อนนายจงตายซะอ่า อุ้ยยังไม่เลิกท้าด่วนคราวนี้เจอไก่นักกล้ามแล้วกันนะจะได้ตกใจไก่นักกล้ามปะทะโอ้โหไซตามะเอ้ยเอาแบบนี้เลยล่ะสงสัยเขาจะแค้นจริงเขาอยากจะเอาชนะเราให้ได้จัดเลยเพื่อนอย่า ดีดพลัง โอ้โห ทีเดียวน็อกเฮ้ยเอาดิตัวนี้นี่สู้แบบว่าไก่ไซตามะเลเวลเต็มได้นะเพื่อนโอ้โห เป็นไงเดี๋ยวเจอตัวเทพของเราก่อนไก่ไซรุ้งปะทะไก่ไซตามะอืม I love you don't cry เฮ้ยไม่ร้องหรอก อืมพลังไฟ ว้ายทีเดียวตายครับผมอะไรวะเนี่ยโอ้โห สงสัยต้องยอมรับความพ่ายแพ้โอเคนะครับผมแม่สำหรับในครั้งนี้เรียกได้ว่า สนุกเพลิดเพลินกันเลยทีเดียวพอแล้วเพื่อนสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยไว้จะรีบมาต่อตอนหน้ากันให้ดูแม่แต่ถ้าเป็นไปได้นี่รออัปเดตก็น่าจะดีเหมือนกันนะอุ้ยนกกระจอกเทศทิ่มแบบสบายๆครับผมนั่นแหละชนะสุดยอดมองขนหน้าอกที่แหว่งหายไปใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะคนละนิดคนละหน่อยแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนไก่ชนคลิปใหม่ๆกันด้วยสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บขอบคุณที่รับชมนะครับผม